สวัสดีค่ะช่องย่าจ๋าพาปลูกนะคะ วันนี้ย่าจ๋าก็เตรียมตัวจะเคลียร์แปลงค่ะ เนี่ยแปลงแฝด แล้วก็แปลงนู้นนะคะ อันนี้ย่าจ๋าเคลียร์หมดเคลียร์ย้ายตำลึงย้ายพวกกะเพราโหระพาออกเรียบร้อยนะคะย่าจ๋าไม่ได้ทำคลิปนะคะ อันนี้ก็คือเป็นตะกร้าเศษหญ้าเศษอะไรที่ย่าจ๋าเคลียร์ออกนะคะเนี่ยค่ะ คือแปลงแฝดนะคะ อันนี้ก็เป็นก้ากะเพราที่ย่าจ๋าหว่านลงไปในแปลงแฝดตอนที่ย่าจ๋าทำคลิปโรยกะเพรานะคะ มันก็จะขึ้นแบบว่า ดินเขาไม่ค่อยพอตัดผักออกนะคะ เห็นไหม นกเขาจิกกินหมดเลยค่ะ ใบกะเพรามันไม่ค่อยงามนะคะ เพราะว่าช่วงหลังมาย่าจ๋าก็ไม่ได้รดน้ำเนาะ อันนี้อะไรทำไมมันขึ้นเป็นกระจุกแบบนี้ ดูสิ เมล็ดอะไรเนี่ย เป็นกระจุกเลย แต่ก็ต้องถอนทิ้งนะคะ เพราะว่าไม่รู้เป็นเมล็ด ของอะไรก็ไม่รู้มะเขือหรือกระถินก็ไม่รู้ ค่ะเนี่ยกะเพรามันก็ไม่งามนะคะ คือ พอเราเปิดเขาเรียกว่าอะไรอะพอเราตัดผักไปนกเขาเจอใบกะเพราเขาก็จะลงมากินใบกะเพราเนี่ยค่ะ ก็มียอดอ่อนยอดอะไรแตกไม่ทันนะคะ แล้วเขาพอย่าจ๋าตัดผักไปเสร็จย่าจ๋าก็ไม่ค่อยได้รดน้ำนะคะ เดี๋ยวย่าจ๋าจะตักออกมาใส่กระถางรวมกันไว้ ทั้งหมดนี่แหละค่ะ เลือกเอา ได้เท่าไหร่ก็เท่านั้นค่ะ ไม่ต้องเยอะอันนั้นเป็นกระจุกเลยค่ะ มันไม่งามก็ไม่เป็นไรนะคะ เราก็ตักมา ได้เท่าไหร่ก็เท่านั้น อันนี้ก็ใช่ค่ะกำลังเกิดใหม่ งอกเต็มกะเพราทั้งนั้นเลยค่ะเนี่ย ในแปลงแฝดของย่าจ๋านะคะ อันนี้ย่าจ๋าขย่งนะคะ แปลงเขาสูงจริงๆค่ะสูง สูงย่าจ๋าขย่ง แล้วก็แปลงนี้ย่าจ๋าก็เริ่มย้ายก้ากะเพราแล้วค่ะ เป็นดินที่ในกระถางนะคะก็เป็นกระถางที่ย่าจ๋าตัดสลัดออกไปบนกระถางบนแปลงแฝดตรงนู้นเนาะ แปลงแฝดที่ย่าจ๋าตัดสลัดเมื่อวาน ตัดสลัดเมื่อวานเคลียร์แปลงเสร็จเคลียร์กระถางเสร็จย่าจ๋าก็เอาดินพวกนี้นะคะ มาย้ายก้ากะเพรา เนี่ยวิธีย้ายก้ากะเพราที่ตามแปลงผักของย่าจ๋าก็ประมาณนี้ค่ะ ต้นไหนที่เราอยากได้ หรือว่าเสียดายมัน นี่ค่ะ ก็เลือกเอาต้นที่สมบูรณ์หน่อย จะถอนมาอย่างนี้ก็ได้ค่ะ เนี่ยค่ะ ถอนมาแบบนี้ก็ได้นะคะ ถอนมาแล้วก็ นิ้วเจาะหลุมลงไป ดินก็เป็นดินเก่าที่ปลูกสลัดค่ะ กระถางย่าจ๋ายังไม่ได้เอาออกเนาะก็เอาไว้แบบนี้เลย ก็ย้าย ย่าจ๋ากะว่าจะให้กะเพราได้แค่สองกระถาง อันนี้ย่าจ๋าถอนขึ้นมาแล้วนะคะ ก็ย้ายกะเพรา ย้ายกระเพรา ลงกระถาง เพื่อเอาไว้ไปปลูกที่สวนหน้าบ้านพี่สาวเนาะ แม่ค้าก็ถามหากะเพราย่าจ๋าไม่มีให้ เขาบอกย่าจ๋าไม่ทำงานหรือไง ย่าจ๋าไม่ยอมทำงานไม่มีกะเพราให้เขาเลย ย่าจ๋าก็บอกว่าทำแต่ย่าจ๋าหลังๆมาย่าจ๋ากะเพราเพาะกล้าไว้อะ เพาะกล้าไว้แล้วทีนี้ ไม่ได้เอาไปลงสักที มาเร่งทำแต่สลัด ไม่ได้เตรียมดิน คือดินที่นู่นนะคะ ถ้ากะเพราเขาเกิดเองนะคะ เขารอดแล้วเขางามค่ะ ดินที่แบบพื้นที่เลยนะคะ แต่ถ้าเกิดว่าย่าจ๋าเอาต้นกะเพราไปย้ายลงปลูกโดยที่ไม่ขุดดิน ไม่ขุดพรวนดินรอบๆหลุมที่ แบบว่าเราจะปลูกตรงนี้ใช่ไหมคะ เราต้องขุดบริเวณรอบเนี้ยให้ดินเขาร่วน แล้วก็เอาอะไรไปปรับปรุงดินก่อน อย่างนั้นนะคะ รอด รอดนะคะกะเพราแต่ถ้าเกิดว่าอยู่ๆเราเอาตักกะเพราเป็นต้นแบบนี้ค่ะ ไปวางปุ๊บเลย แล้วก็โดยที่ไม่ปรุงดินเลยค่ะ โอกาสรอดมันยากมาก เพราะดินมันแข็งแล้วน้ำมันไม่ถึงด้วยค่ะ คือเราแบบว่าหิ้วบัวรดน้ำเนาะบางครั้งเราไปรีบๆเหนื่อยๆเราก็หิ้วเฉพาะรดเฉพาะแปลงผักที่เรา ปลูกผักสลัดปลูกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ถ้าเกิดเป็นแปลงเป็นต้นกะเพราบางครั้งอ่ะกะเพราเขาเป็นอะไรที่ทนเนาะเราก็ไม่จำเป็นต้องรดน้ำหมด ก็เลยแบบว่าไม่รอดนะคะ แล้วยายจ๋าก็ต้องขนดินที่ยายจ๋าปรุงอ่ะไปใส่ล้อยางหรือทำกั้นคอกเขาไว้ให้กะเพราเขาอยู่อย่างนี้ค่ะ คือง่ายที่สุดก็ล้อยางที่ยายจ๋ามีนะคะยายจ๋าต้องเตรียมล้อยางแล้วเตรียมดินนะคะ พอหมักดินไว้ทีไรปุ๊บก็เอามาปลูกผักสลัดหมดเอาลงกระถางหมด มันก็เลยไม่เหลือดินไปลงกะเพราค่ะแม่ค้าเขาก็บ่น แม่ค้าเขาก็บ่นไม่มีกะเพราให้เขา แม่ค้าหน้าปากซอยบ้านยายจ๋านี่แหละค่ะ ร้านอาหารตามสั่งเขาเอากะเพราประจำยายจ๋าก็มีอยู่บ้างนิดหน่อยที่ยายจ๋าลงในล้อยางไว้ แล้วก็พอตามหัวแปลงที่ว่ามันเกิดขึ้นเอง แล้วยายจ๋าก็รดน้ำอยู่ใกล้แปลงผักอยู่ติดกับแปลงผัก แปลงผักยายจ๋าอย่างนี้กะเพราอยู่แบบนี้ มันก็ได้รดน้ำเนาะมันก็รอด มันก็รอดนะคะ แต่ถ้าเกิดยายจ๋าจะไปปลูกเนี่ยรุ่นนี้แหละค่ะ ยายจ๋าจะต้องเอาไปลงที่นู่นและเพราะพ่อกล้าไว้รอบที่แล้วโหแบบเต็มกระบะ กล้ากะเพรา เมล็ดมันมีเท่าไหร่ยายจ๋าโรยลงหมดเลย พอเขาขึ้นงอกเต็มกระบะเลยที่ยายจ๋าเคยอัปเดตให้ดูนะคะ แต่ว่ายายจ๋าไม่ได้เอาไปลงเขาก็เบียดกันแล้วรากเขาก็ไม่มีอะไรกิน ก็ปล่อยเน่าไป ตายไปทั้งหมดเลยค่ะ ไม่ได้ลงเลย ไม่ได้ลงสักต้นเลยตอนที่ว่าโรยใส่กระบะปลูกไว้นะคะ ยายจ๋าก็แบบ บางครั้งก็เสียดายนะ แต่ว่ารอบต่อไปยายจ๋าต้องไปเตรียมดินก่อน เตรียมดินใส่ล้อยางไว้เสร็จปุ๊บ พอใส่ล้อยางแล้วยายจ๋าต้องเอา เม็ดกะเพราไปโรยเหมือนปีที่แล้วที่ยายจ๋าโรยไว้นะคะ เนี่ยก่อนหน้าฝนนี่แหละเดี๋ยวยายจ๋าจะต้องเอาเม็ดกะเพราไปโรยไว้ เตรียมล้อยาง เตรียมดินไว้ แล้วก็เอาเมล็ดกะเพราไปโรยทิ้งไว้นะคะ นี่ค่ะ ก็ย้ายก้ากะเพราเสร็จแล้วนะคะ พวกสลัดตรงนี้นะคะ เหลืออยู่ 4 ต้น ย่าจ๋าก็มีกระถางเหลืออยู่นะคะ เดี๋ยวแต่สลัดเนี่ยค่ะกะเพราใช้ดินเก่าของสลัดได้นะคะ แต่สำหรับสลัด ย่าจ๋าก็จะเอาดินออกค่ะ ดินที่กระถางที่ปลูกสลัดเนี่ยแหละค่ะ วิธีย้ายคือถ้าเกิดว่าตอนเนี้ย ถ้าเราตัดไปกินก็ได้นะคะ แต่ย่าจ๋าผักยังเยอะอยู่ค่ะย่าจ๋าเมื่อวานเก็บก็ต้นที่ไม่งามย่าจ๋าก็ไม่สวยนะคะย่าจ๋าก็ไม่ส่งลูกค้านะคะ ต้นที่เขาขี้เหร่ขี้เหร่ย่าจ๋าก็เก็บไว้กินเองตอนเนี้ยเต็มตู้เย็นเลยค่ะเมื่อวาน วันนี้ย่าจ๋าต้องกินให้หมด แล้วกินคือต้องทยอยกินค่ะไม่ใช่กินให้หมดย่าจ๋าก็เลยจำเป็นต้องย้ายของพวกนี้ค่ะ ลงใส่กระถางไว้ก่อน เพื่อที่เวลาย่าจ๋าอยากกินผักมันจะได้มีผักกินนะคะ เพราะว่าย่าจ๋าก็ทำแบบนี้ทุกรอบแหละ ก็ถ้าเกิดใครติดตามย่าจ๋ามาสักพักหนึ่งอ่ะแล้วจะรู้ว่าย่าจ๋าชอบย้ายก้าผัก ก็ได้หลายกระถางแล้วนะคะ เนี่ยค่ะ ย้ายมาจากแปลงนู้นด้วย2ต้น แปลงนี้หลายต้นเลยค่ะ ยังมีอยู่ตรงนู้นอีกก้าโหระพา ย่าจ๋ายังไม่เอาไปรวมกันนะคะ คือเอามาไว้ใกล้กระมังน้ำค่ะกระมังน้ำย่าจ๋าอยู่ตรงนั้นเนาะกระมังน้ำเดี๋ยวย่าจ๋าพอย้ายมาตั้งเสร็จย่าจ๋าก็หิ้วบัวตรงนี้ค่ะ รดก่อนมันจะได้ไม่เหี่ยวเนาะ ให้เขาฟื้นตัวก่อนเดี๋ยวย่าจ๋าจะเก็บเข้าไปในโรงเรือน ยังไม่ให้โดนแดดนะคะ เพราะว่าเพิ่งย้ายแล้วกระทบกระเทือนรากเขาด้วยค่ะ ก็ไม่รู้ว่าจะรอดแค่ไหนนะคะอันนี้4ต้น ต้นโตนะคะ แล้วเขาอยู่ในกระถางเวลาเราย้ายมาเขาก็จะโตได้อีกสักระยะหนึ่งแล้วเขาก็จะแก่นะคะ ก็ไม่เป็นไรมันไม่ทันได้แก่เดี๋ยวจ๋าจะกินก่อน อยู่แล้วค่ะ ค่ะสำหรับ พูดถึง ผักกระถางผักสลัดนะคะ อันนี้เป็นกระถางสลัดเก่าที่ย่าจ๋าตัดเมื่อวานนะคะ ถ้าเป็นสลัดนะคะ ย่าจ๋าก็ จะทำแบบนี้ค่ะ เอาดินออกเนาะ เอาดินออก ดินออกให้เยอะเลยค่ะ ดินออกดินเก่าออกนะคะ ดินเก่าออก แล้วย่าจ๋าก็ เนี่ยค่ะ มันไม่ได้อยู่กับที่เนาะ ย่าจ๋าก็จะเอาขี้วัวนะคะ ขี้วัวที่ย่าจ๋าร่อนแล้วแต่ไม่ค่อยละเอียดเท่าไหร่นะคะร่อนแบบรีบๆนะคะ ก็โรยโรย โรยโรยก้นกระถางไว้ แล้วก็คลุกดินให้เข้ากัน คลุกดินให้เข้ากัน แบบนี้นะคะ คลุกดินให้ผสมกับขี้วัว เพื่อลดความร้อนเวลา เรารดน้ำรากผักไปโดนขี้วัวโดยตรงอย่างเงี้ยค่ะ เขาจะได้ไม่ร้อนมากเนาะ แล้วย่าจ๋าก็จะเอาดินที่ย่าจ๋าอันนี้ดินที่ย่าจ๋าผสมใส่กระสอบไว้นะคะ ดินที่ย่าจ๋าสูตร ปรุงปลูกของย่าจ๋านะคะ ก็โรยนิดนึง เดี๋ยวพอเรา เดี๋ยวย่าจ๋าเอาขึ้นไปดูให้ทำให้ดูบนแปลงเลยก็ได้ อย่างเงี้ยค่ะตั้งไว้ตรงนี้เลย เราได้แบบนี้แล้วใช่ไหมคะ เราได้แบบนี้แล้วเนาะ ย่าจ๋าก็ เดี๋ยวขอตั้งกล้องดีกว่า มันจะได้ทำถนัดถนัดหน่อย ตั้งกล้องก่อนนะคะ อันนี้เป็นกระถางนะคะ เอาต้นไหนดี ต้นนี้หรือต้นนี้เอาต้นนี้ก่อนก็ได้ค่ะ ง่ายๆเนาะ กระถางก็จะวางตรงนี้เนาะ ย่าจ๋าก็จะตักต้นสลัดวายแม่ <laughs> อย่างนี้แหละค่ะ มันเป็นเรื่องปกติที่ย่าจ๋าทำกล้องล้มตลอด <laughs> เป็นเรื่องปกตินะคะ ก็ไม่เป็นไร เดี๋ยวเอาไว้ตรงนี้ เดี๋ยวค่อยขยับนะคะ ตอนนี้เราดูการตักก่อน เราตักขึ้นมาแบบนี้นะคะ ตักขึ้นมา อย่างนี้ค่ะ ก็กระทบมีดินติดมาบ้าง ก็ไม่เป็นไร ไม่มีก็ไม่เป็นไรย่าจ๋าก็จะอย่างนี้นะคะ แล้วก็เอาวางลงไปในกระถางอย่างนี้เลย เหมือนเราย้ายกล้าต้นกล้าทั่วไปใบไหนที่มันไม่สวยมันเหี่ยวมันเน่าแล้วเราก็เอาออกนะคะ ก็ประคองต้นเขาไว้ตั้งให้กลางๆนะคะ แล้วเราก็เอาดินเนี่ยค่ะ ดินผสม พร้อมปลูกของเรา ดินปรุงปลูกของย่าจ๋านะคะ ใส่ลงไปนะคะ ใส่ลงให้รอบเลย อย่างนี้ค่ะ คือให้เขาได้ดินใหม่ เกินครึ่งกระถางค่ะ เพราะมันจะมีธาตุอาหารเยอะเนาะเนี่ยค่ะขี้วัวที่เขาย่อยสลายแล้วเนี่ยค่ะเป็นก้อนอยู่ เราก็บี้บี้เจอแล้วก็บี้บี้ให้แตกๆหน่อย มีเศษใบไม้เศษอะไรที่ย่าจ๋าหมักไว้เนาะ เขาก็จะมีธาตุอาหารในนี้ พอ สลัดเขาโตแล้วเนาะ พอเขาไปเจอ อาหารกินดีๆ เขาก็กิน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 เสร็จเขาก็ต้นโต เขาก็จะงามค่ะ งามงามเกือบนะคะและย่าจ๋าใช้คำว่าเกือบนะคะ เกือบทุกรอบโอ้อันนี้มีเศษเหล็กด้วย งามเกือบทุกรอบแล้วเกือบทุกต้นที่ย่าจ๋าย้ายแบบนี้นะคะ ก็มีบางต้นที่เขาแบบว่าโทรมมากแล้วเขาก็ไม่งามก็มีนะคะ ไม่ใช่ว่า100%นะคะ ก็คืองามส่วนมากก็จะงามแล้วก็งามต่อไปสักพักจนเราได้กินนะคะ จนเรากินเนาะ ค่ะก็ใส่เยอะหน่อยก็ได้ไม่เป็นไรดิน เดี๋ยวเขาก็ยุบนะคะ กดกดนิดนึงเพราะว่าให้เขากระชับรากนิดนึงนะคะ เดี๋ยวเขาได้แบบนี้เสร็จใช่ไหมคะ ก็มาวางรวมกันเลย แล้วเราก็รดน้ำนะคะ มันตอนวันแรกมันก็จะไม่ค่อยอันนี้เท่าไหร่นะคะ ใบไม่ดีเราก็เอาออก ก็รดน้ำนะคะ ให้ชุ่มๆเลย รอให้เขาตั้งตัวเดี๋ยวย่าจ๋าจะคอยอัปเดตให้ดูเรื่อยๆย่าจ๋าไม่รับประกันไม่การันตีว่าเขาจะงามดี100%นะคะ แต่ว่าส่วนมากย่าจ๋าทำก็คือเรามีผักกินอ่ะพูดง่ายๆ เรามีผักกินต่อเนื่อง ในเมื่อเรากล้าผักมันเล็กอยู่ มันไม่ทันเรา ลูกค้าก็ยังรอเลย แต่ว่าเราอ่ะมีผักพวกที่ไม่งามนี่ค่ะ เอาไว้กินต่อเนื่องนะคะ เนี่ยก็รดอย่างนี้เลย อันนี้ต้นพริกนะคะ อยู่ในแปลงเหมือนกันย่าจ๋าเอาเมล็ดไปโรยไว้ ก็รดแบบนี้เลยค่ะนี่ค่ะ ได้หลายต้นอยู่นะคะ วันนี้ ค่ะ ก็มีหลายต้นส่วนกับกระเพรา ก็รดเหมือนกันนะคะรดน้ำเหมือนกัน ต้นเล็กต้นน้อยก็มีนะคะกะเพรา นะคะ ก็เอาวางไว้ตายก็ไม่เป็นไรค่ะ เดี๋ยวเราก็เก็บ ค่ะ แล้วเราก็รดน้ำให้ชุ่มนะคะ แล้วก็ตั้งในที่ร่มก่อน อย่าเพิ่งออกแดดนะคะ ออกแดดพรุ่งนี้ตายทันทีค่ะ เพราะว่าต้นเขาโตแล้ว แล้วใบเขาก็จะหักลงมา แล้วก็จะไหม้ตายไปเลยค่ะ เหี่ยวตายไปเลย ก็ได้หลายกระถางอยู่นะคะ ก็เนี่ยค่ะ แปลงเนี้ยก็เคลียร์ใกล้จะเสร็จแล้วเหลืออีก3ต้น 4ต้น ต้นนี้ก็จะทดลองดูนะคะ เดี๋ยว คงไม่เท่าไหร่ เดี๋ยวดินเจ๊จ๋ากระสอบนี้จะหมดแล้ว เดี๋ยวเจ๊จ๋าต้องไปยกขึ้นมาใหม่นะคะ ก็เหลือ3ต้น 4ต้น 4กระถางนะคะ ก็อันนี้ก็เป็นกระเพรานะคะ ที่ย้ายออกมาเหมือนกัน แต่ยังไม่ได้รดน้ำเลยกระถางนี้ย้ายออกมาจากแปลงนู้นค่ะ แปลงนู้น กะเพราโหระพาอยู่ตรงนู้นค่ะ มี หลายกระถาง เดี๋ยวพรุ่งนี้ยายจ๋าจะอัปเดตให้ดูนะคะ ว่าวันนี้ยายจ๋าย้ายได้กี่กระถาง ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ ยายจ๋าก็พามาย้ายต้น สลัด ที่อยู่ในกระถางอยู่ในแปลงผักที่มันต้นเล็กต้นเล็กนะคะ แล้วก็ กะเพราก้ากะเพรานะคะ ที่อยู่ในแปลงเอามารวมกันให้เอาไว้จะได้มีผักกินแบบต่อเนื่องนะคะ เดี๋ยวจ๊ะจ๋าก็ขอตัวทำให้เสร็จก่อนนะคะ เนี่ยพอดีก็ ส่วนแปลงนู้นก็ยังไม่ได้ทำนะคะ ยังไม่ได้เคลียร์ต้องรอตัดก่อน วันนี้ก็พยายามจะเคลียร์4แปลงนี้ค่ะ ให้เสร็จ เคลียร์ให้เสร็จเดี๋ยวจ๊ะจ๋าก็จะคลุกดิน กลับหน้าดินขึ้นมา เดี๋ยวจ๊ะจ๋าพาดูตรงนี้อีกหน่อย อันนี้ก็เป็นอันว่าเสร็จนะคะ เสร็จเพราะว่าย้ายก้าสลัดลงกระถางเรียบร้อยแล้วก้ากะเพราลงกระถาง ก้าโหระพาก็มีลงอยู่ในกระถางอยู่ตรงนู้นนะคะ ตรงนู้นตรงหน้าโรงเรือน แต่ตอนนี้ยายจ๋าจะพามาดูแปลงแฝดที่ยายจ๋าเคลียร์ออกแล้ว แปลงเนี้ยรอบหน้า อันนี้เป็นดินที่กระถางที่ยายจ๋ามาเทดินออกนะคะ รอบต่อไปยายจ๋าต้องปรุงดินเพิ่มค่ะ เพราะว่าแปลงเขา สูง ปู่เขาทำตรงเนี้ยสูงมาก แล้วมันต้องเอา ยายจ๋า จะเอาเศษใบไม้มาหนุนขึ้น ให้ได้มากที่สุดเลยค่ะ เพราะว่ารอบแรกที่ยายจ๋าลงก็เหมือนกัน เศษใบไม้อ่ะมันเยอะ ยายจ๋าก็เอาลงตรงนี้ค่ะ เยอะ เยอะเลย แล้วปลูกไป3รอบแล้วค่ะ เขาก็ย่อยไปก็เหลือพวกกิ่งไม้พวกอะไรเนี่ยค่ะ เยอะนะคะ เนี่ยแปลงนี้ยายจ๋าทำงานจะเหนื่อยมาก เพราะว่ามันสูงนะ มันไม่อยู่ระดับยายจ๋า เดี๋ยวกระเด็นเข้าตาค่ะ เพราะว่ามันเป็นเศษกิ่งไม้นะคะ เนี่ยยายจ๋าจะให้ดูข้างล่าง ข้างล่างแปลงของยายจ๋า เดี๋ยวยายจ๋าก็จะกลับหน้าดินเอาข้างล่างขึ้นข้างบนเสร็จยายจ๋าก็จะเอาใบไม้มาลองข้างล่างอีกนะคะ เหมือนเดิมสไตล์ของยายจ๋านะคะ เนี่ยค่ะ กิ่งไม้เขาก็มีเห็ดขึ้นนะคะ เห็ดโคนเนี่ยค่ะ กิ่งไม้ เพราะว่าดินของยายจ๋ามันมีก้อนเชื้อเห็ดโคนที่ยายจ๋า ซื้อมาเพาะเลี้ยงไว้ตอนนั้นน่ะ50ก้อน ได้กินได้ขายอยู่พักหนึ่งนะคะ ก็ ยังไม่ได้เลี้ยงต่ออีกเลยนะคะ จะมีกิ่งไม้ข้างล่าง เดี๋ยวยายจ๋าแปลงนี้ยายจ๋าจะเอา ใบไม้ไว้ข้างล่างอีก จะได้หนุนขึ้นมาให้มันสูงเนาะ ให้มันสูงขึ้น เพราะว่าถ้าเกิดใช้ดินหมดน้ำหนักก็จะเยอะ น้ำหนักเยอะเสร็จแล้วก็ใช้ดินเยอะ ก็เปลืองนะคะ เพราะว่ารากสลัดเขาแค่นี้เองค่ะ ไม่ถึงคืบเนี่ยรากเขาอยู่หน่อยเดียวเอง แล้วแปลงนี้ก็เหมือนกันค่ะ ที่ยายจ๋าว่าปลูกผักไม่งามช่วงแรกนะคะ เห็นไหมคะ ปลูกรอบแรกค่ะ เพิ่งรอบแรก เศษใบไม้เนี่ยค่ะ เห็นไหม ข้างล่าง ตอนนี้ช่วงนี้ช่วงหลังมายายจ๋าจะไม่ค่อยได้รดน้ำนะคะ เห็นไหมคะเป็นเศษกิ่งไม้ใบไม้ เดี๋ยวยายจ๋าจะเอาขึ้นมา เห็นไหมคะ ยังไม่ย่อย เพราะว่าปลูกรอบแรก แต่ยายจ๋าจะ คลุกดินแล้วก็เนี่ยรอบนี้ยายจ๋ามีเวลารอกล้าผักนาน ยายจ๋าก็จะเห็นไหมคะ ยังการย่อยสลายก็จะย่อยไปเรื่อยๆ มันก็จะย่อยไปเรื่อยๆแบบนี้ค่ะ ยายจ๋าถึงว่าปลูกผักรอบแรกอ่ะมันจะไม่ค่อยงามเท่าไหร่ อันนี้รอบสองยายจ๋าปลูกรอบสองก็ดีขึ้นค่ะ ไม่ใช่รอบสองสิ รอบแรกตัดไปยายจ๋าก็ยังไม่ได้ปลูกอีก เพราะว่ากล้าผักไม่มีเนาะ ยายจ๋าก็ตัดไปเนี่ยค่ะ มันก็จะเป็นเศษใบไม้แบบนี้นะคะ ยายจ๋าทำคลิปที่ว่าเคลียร์แปลงก็ที่นู่นก็เหมือนกันค่ะ ข้างล่างก็จะเป็นเศษต้นกล้วย เศษใบไม้นี่ค่ะ เป็นกิ่งไม้ที่ตัดออกจากสวนทั้งนั้นเลย นี่ค่ะ เปื่อย รอบนี้เราก็จะได้ปุ๋ยหมัก ใบไม้เพิ่มขึ้นนะคะ แม่จ๋าก็ไม่เอาออกนะคะ กิ่งไม้ก็เอาไว้อย่างนี้เลย ก็จะคลุกดินผสมรวมกันไปเลย คลุกดินผสมรวมกันไปโรยขี้วัวหมักต่ออีกจนกว่ากล้าผักจะโตรอบนี้คิดว่า น่า จะงามกว่ารอบที่แล้วนะคะ ถ้ามันไม่ผิดพลาดนะคะ ไม่ผิดพลาดเรื่องฝนฟ้าอากาศ เพราะว่าหน้าฝนเริ่มจะมาแล้ว ฝนหลงฤดูก็มาแล้วเนี่ยค่ะ ก็จะมีเศษใบไม้เห็นไหมคะ ร้อน เนี่ยเขาก็จะย่อยแบบนี้นะคะ เราก็จะได้ปุ๋ยเพิ่มขึ้น เห็นไหม เศษใบไม้ในสวนเราก็ไม่ต้องได้ทิ้งค่ะ เราก็เอาเก็บไว้ทำปุ๋ยหมัก หมักในแปลงเลยค่ะสไตล์ย่าจ๋าพาปลูกนะคะ หมักในแปลงนะคะ หมักในแปลงก็มี หมักข้างนอกก็มีแล้วแต่นะคะ ถ้าเกิดว่าช่วงที่เรา มีใบไม้เยอะ แปลงผักดินเราแปลงผักเรายุบดินยังไม่พอ ดินยังต่ำยังน้อยอยู่อย่างเงี้ยค่ะ เราก็เอามาหมักในแปลงเลยก็ปลูก อันนี้ก็เป็นกิ่งตำลึงเขาก็ งอกออกมานะคะ ที่ตัดในสวนเรานี่แหละค่ะ ตัดในสวนออกมาเนี่ยจ๋าก็เอามาเทลงหมดเลยนี่ค่ะ เป็นเศษใบไม้ทั้งนั้นเลย เห็นไหมคะ เศษใบไม้ยายจ๋าก็จะคลุก เดี๋ยว รอบนี้ เอาขี้วัวคลุกเลยค่ะ ขี้วัวคลุกคลุกคลุกอาจจะ ใส่ ขุยมะพร้าวเพิ่มก็คือทำยังไงก็ได้ วัสดุปรับปรุงดินที่เรามีนะคะเนี่ยค่ะยายจ๋าจะให้ดูแปลงนู้นก็เหมือนกันนะคะ ที่ยายจ๋าว่ารอบแรกจะไม่ค่อยงามแต่รอบสองนี่มันจะงาม เพราะว่าเรามีปุ๋ยใบไม้ ปุ๋ยใบไม้หมัก ปุ๋ยเศษอะไรหมักอย่างนี้แหละค่ะ ก็คือ โหแบบยายจ๋าทำงาน เหนื่อยทำงานเหนื่อยนะคะ แปลงสองแปลงสามแปลงเนี่ยค่ะมันสูง ค่ะก็ประมาณนี้นะคะ อันนี้ยายจ๋าก็มาคลุกมาโกยให้ดูนะคะ กลับแปลงให้ดูค่ะ ว่ามันมีอะไรบ้างนะคะ นะคะ แบบนี้นะคะ เนี่ยเศษใบไม้ กิ่งไม้ใบไม้ เป็นปุ๋ยหมักค่ะ ปุ๋ยหมักในแปลงผักนะคะนี่ค่ะ อันนี้เขาก็เริ่มจะย่อยแล้วแหละ รอบนี้ก็เดี๋ยวเอาขี้วัวลงไปหมักแล้วรดน้ำนะคะ เอาจุลินทรีย์สังเคราะห์แสง จุลินทรีย์ทุกอย่างที่เรามีน้ำหมักทุกอย่างที่เรามีนะคะ เป็นเศษใบกล้วยใบอะไรเนาะ ใบมะม่วง เราก็ ที่เรามีแล้วก็มาลดลดลดทุกวัน เดี๋ยวเขาก็จะย่อยเป็นดินให้เราต่อไป ในอนาคตอีก อันนี้บอระเพ็ดที่ตัดออกมายังสดอยู่เลยค่ะ เขาแตกใบออกมานะคะยายจ๋าก็เอาไว้ตรงนี้แหละ จะเอาไว้ตรงนี้แหละบอระเพ็ด เดี๋ยวเขางอกขึ้นมาเป็นต้นใหม่ พอมีคนมาขอยายจ๋าก็จะแบ่งปันเข้าไป มีคนมาขอหลายหลายคนแล้วนะคะบอระเพ็ดยายจ๋าก็แบ่งเข้าไปปลูกค่ะ เพราะบอระเพ็ดมันใช้ประโยชน์ได้หลายอย่าง เป็นยานะคะ หมักไว้กินถ้าใครกินขมได้กินบอระเพ็ดอะ ขมๆทุกอย่างเป็นยาหมดค่ะ แต่ว่าบอระเพ็ดนี่สุดยอด สุดยอดสมุนไพรไทย เป็นยาสมุนไพรได้ดีมากนี่ค่ะ มันก็จะย่อยไปหมดแล้วนะคะ ค่ะสำหรับคลิปนี้ยายจ๋าก็พามาเตรียมเคลียร์แปลงผัก แล้วก็มีด้วงด้วยนะคะ เคลียร์แปลงผักแล้วก็ย้ายก้ากะเพรา ก้าโหระพา ก้าต้นสลัดจากแปลงนะคะ ลงกระถางเพื่อที่จะเตรียมปลูกรอบต่อไปนะคะ เดี๋ยวยายจ๋าก็ อันนี้ตอนเย็นนะคะวันนี้ยายจ๋ามันแดดจัดมากค่ะ มันทำได้นะคะยายจ๋าไม่กลัวแดดหรอกแต่ว่าตอนย้ายก้าผักอ่ะมันย้ายตอนแดดมากไม่ได้กว่ายายจ๋าจะรอให้เขาร่มนะคะโอ้โหแบบรอนานมากแล้วช่วงบ่ายแล้วแดดมาฝั่งนี้ด้วยเนี่ยค่ะ ช่วงบ่ายแดดมาฝั่งเนี้ย แล้วแปลงผักตรงเนี้ยเจอแดดช่วงบ่ายร้อนมากค่ะ ร้อนมากยายจ๋าย้ายไม่ได้ยายจ๋าก็เลยรอให้มัน แดดหมด แดดร่มลมตกหน่อย เนี่ยค่ะ ก็จะประมาณนี้เห็นไหมแปลงของยายจ๋าอินทรีย์วัตถุจะเยอะมาก เศษกิ่งไม้ใบไม้นะคะยายจ๋าก็ได้มาตลอดเลยนะคะ ทุกรอบ ดินเดี๋ยวนี้ยายจ๋าไม่ต้องซื้อดินแล้วนะคะ ถ้าสมมติว่า เรามีเศษใบไม้เยอะนะคะ เก็บมาเลยค่ะ มาหมักไว้แบบเนี้ย ถ้ามันล้นแปลงเราก็ตักดินออกค่ะ ตักดินออกไปใส่ผสมปลูกในกระถางต่อไปได้ เราก็จะได้ดินเพิ่มไม่ต้องซื้อดินเลยค่ะ เรื่องอันนี้เรื่องจริงเลยยายจ๋าไม่ซื้อดินที่ซื้อมาคือ ที่ซื้อมาสั่งมารอบนั้นนะยายจ๋าเอามามีคนมาขอซื้อไปส่วนมากยายจ๋าไม่ได้ใช้แล้วค่ะ ถ้าใช้คือยายจ๋าก็จะใช้มาชำกิ่งนู่นกิ่งนี่กิ่งก้าของเรานะคะ เพราะว่า ดินเขาแน่น ดินเขาเป็นเหนียวเหนียวแล้วแน่น ชำต้นไม้ก็ได้อยู่ค่ะ พอเขาติดเราก็เอามาบำรุงต่อนะคะ นะคะ เดี๋ยวยายจ๋าก็จะเอาขี้วัวมาคลุกนะคะคลุกเสร็จแล้วก็ยายจ๋าก็จะ หมักดินทิ้งไว้หากระสอบมาคลุมหน่อย รอบนี้เดี๋ยวหากระสอบมาคลุมไม่ให้เขาโดนแดดโดยตรงนะคะ รอรักษาเก็บความชื้นให้เขาไม่ให้เขาแห้ง ถ้าเกิดปล่อยเขาตากแดดเขาจะแห้งค่ะ ค่ะ ยายจ๋าก็ พามาเตรียมแปลงนะคะ ย้ายก้าผัก ลงกระถางเรียบร้อยแล้วนะคะ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาติดตามรับชมคลิปของยายจ๋าพาปลูกนะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจ ขอบคุณทุกการติดตามนะคะ ถ้าชอบก็ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องยายจ๋าพาปลูกด้วยนะคะ เพราะว่าวันนี้ยายจ๋าก็ เนี่ยค่ะ ก็คือทำงานมันเป็นช่วงเคลียร์แปลงเนาะ ยังไม่พร้อมปลูก รอกล้านะคะ ก็ เอาให้ดูเลยนะคะว่าแปลงผักของยายจ๋าทุกแปลงทำแบบนี้หมด แต่แปลงสองแปลงเนี้ย เพิ่งปลูกรอบแรกก็จะมีเศษแบบเนี้ยอยู่เยอะ แต่แปลงนี้ปลูกไป3รอบแล้วก็ยังมีเศษกิ่งไม้แต่ใบไม้เขาย่อยไปเกือบหมดแล้วนะคะ นี่ค่ะ เดี๋ยวยายจ๋าไม่ได้ทำให้ดูแล้วนะคะ ส่วนแปลงนี้ยายจ๋าเตรียมไว้พร้อมลงแล้วค่ะ เพราะว่าใบไม้ใบหญ้าขึ้นแล้วตะกร้าผักยายจ๋าไม่พร้อม อันนี้ก็เป็นกระถางผักเก่านะคะที่ตัดมาเตรียมไปย้ายสลัดนะคะ เนี่ยค่ะ เตรียมไว้แล้ว แต่ยายจ๋าไม่ได้คุมยายจ๋าก็รดน้ำเดี๋ยววันนี้จะเอาจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงมารดนะคะ รดเนี่ยก้าต้นก้าเล็กๆน้อยๆเศษหญ้าเศษวัชพืชขึ้นแล้ว พร้อมปลูกแล้วค่ะ แปลงนี้เตรียมไว้ได้อาทิตย์กว่าๆแล้วค่ะ10กว่าวัน อาทิตย์กว่าๆอาทิตย์หนึ่งได้มั้งคะประมาณนั้น ค่ะสำหรับคลิปนี้ยายจ๋าก็ พาจบคลิปไว้เพียงแค่นี้นะคะ เจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ ขอบคุณมากค่ะ